ของขึ้นเหรอ
ได้ฟังออด
มึงเอาอะไรฮะ
โอรสราช
อีแก
ใหญ่จึงบังอาจดูหมิ่น
วิ่ง
พระพักก็แจ่มเจิดจ้า
นี่
กลับมีวาจาทุยส่ง
เตะรวบเลย
ว่าเราเป็นสะเก็ด เศษผง
ฮึดฮึดฮึด
มาพูดส่งสามสิ้น
เอา เอาแหวนมา
หรือถือว่าเหนือไปด้วยอำนาจ มาบริพาทพลอยพลอย
กูใหญ่นี่หว่า
อีเด็กถอยทาง
อุ้ย แม่งตบเป็นผัวเลย
ทาง มันน่าจะลากดึงลิ้น
เอาแหวนคืนมา
หน้ามึงเป็นใหญ่
เอ้ย
แต่ใจเหมือนยักษ์
เฮ้ย
หน้ามึงเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ย
หน้ามึงอะ
เฮ้ย
ฮะ
เฮ้ยนั่งหาพ่อมึงเหรอ
ฮะ
มันทำกู
มาดิ
อะไร
เอ้ยสี
ที่เมียที่เมียทำมาเรียกผมที่แกทำกันแกไม่เห็นเรียกผมมั่ง
ฮะ ฮะ ทำอะไร
หายทำคนละอย่าง
ทำกับข้าวไง
ฮะ อวดอวดเก่งเหรอ อวดเก่งเหรอ
อะไรนะฮะ
ฮะ
ได้ได้ครับแม่แม่สวัยบอกไม่ได้ยิน
ฮะ
มึงบอกแม่สวัยกลับบ้านไปเลย ไม่ได้ยินอะไรเลยไงหูไม่ดีเหรอ
มาแถวนี้มึงอวดเก่งเหรอฮะปากดีเหรอ
เขาเรียกใครเขาเรียกใคร
ใครคะ
เขาเรียกมึงเขาเรียกมึงมานี่มานี่เขาเรียกมึงเอาหูฟังไปนี่ตะวันมา
นะ
โอ้ย
ไป
โอ้ย
ตะวัน
แม่
เขาเรียกไม่ได้ยินเหรอ
โอ้ยเหมือนเหมือนเหมือนเย้ยคนบางพียังไงก็ไม่รู้
เอาเลยพี่จ๋า
อืมอืม
เอาเลยลูก
ฮะ
แหม
ฮะ
ยุ่งเรื่องชาวบ้านนะไอสัตว์
แหม มันก็เหมือนกัน
เบล ไป
ถึงไหนแล้วมึงอะฮะ กูเริ่มแสบหน้าแล้วเนี่ย
เล่น
เอาใหม่เอาใหม่ร้องใหม่
เล่นเล่นเต็มที่
เอาใหม่อะไรลงแล้ว
อย่าเพิ่งลง
ยังยัง
ยังไม่
ครับ
โอ้โห
เจ็บ
โทษครับ
ตบได้อีกทีนึง
ช้อนพี่ช้อน
ครับ
ครับ
สามสามสองลองแล้วมึงมึงเชียร์ให้กูด้วยนะ กูทุบหมดตัวเมื่อกี้
แม่งเชียร์มวยเลย
ช้อนพี่ช้อน
ขอบคุณค่ะ
ฮะ
มึงยิ้มทำไมฮะ
ไม่ได้ยิ้มกูไม่ได้ยิ้มมึงไม่ได้ยิ้มกูไม่ได้ยิ้ม
อ๋อ ไม่ได้ยิ้มเหรอ ฮะ ฮะ
อุ้ยโอ้โห
หน้ามึงเป็นไง แต่ใจเหมือนยักษ์
มึงทำกูเจ็บ
หน้ามึงเป็นไง แต่ใจเหมือนยักษ์
ไม่ลงมึงย้ำไปทำไมนะ
ไม่ผิด
ฮะ
สุนัข
ไอ้
สีนิล
ว่ากูเหรอฮะไอ้
ป้า
มันว่าพี่
พูดได้แล้วได้ไงคะกลับไปเถอะไหมคะ
เฮ้ย เรียก อีแก
ฟ้าคะนองใช้พระแสงขวาน ตีไปบนใบหน้าของแม่นวล เขาจะรู้หรือไม่ว่าหญิงผู้นี้คือแม่ของเขา
เป็นไง
ป้า
ฟ้าขนอง
โอ้โห
สมควรโดน
สีอุสาจะตบหน้า พี่เอ้ย โอ้ย
เอาเลยสิ เจ้าพี่ฆ่าผมฉันให้ตายเลย เดี๋ยวภาษาอะไรกับแม่นางคนนี้ ถ้าจะเปรียบได้ ก็รุ่นราวคราวเดียวกันกับเสด็จแม่ของเรา แต่เจ้าพี่ ยังทำกับแม่นางได้ลงคอ เจ้าพี่มีความเป็นคนอีกหรือเปล่า
มันว่าพี่ไม่เห็นหรือไงอ่ะ
ถ้าหากว่าในภายภาคหน้า หม่อมฉันศรีอุสาทำอะไรให้เจ้าพี่ไม่พอใจ เจ้าพี่ ไม่ฆ่าหม่อมฉันให้ตายไปเลยเหรอไหมคะ
สิวสาพี่น้องกันคุยกันได้นะ
เจ้าพี่ฟังหม่อมฉันให้ดีๆนับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป
เจ้าฟังพี่ก่อนสิวสา
เราทั้งสองคนพี่น้อง
สิวสา
ตาย ก็ไม่ต้องมาเผาผีกัน
สิวสา กลับมา สิวสา สิวสา กลับมาเดี๋ยวนี้
ป้า
สิวสา
ป้าป้า
โอ้ย
ป้าป้าไม่สบายใจ
เป็นอะไร
สงสารป้า
สงสารอีแก่
สารป้า
สงสารทำไมแม่มึงเหรอ
คนจ่ายค่าตัว ตาย
ไม่เห็นหรือไงฮะ
ตาย
ไม่ต้องสงสารมันมันว่ากู สิวสา เจ้ากล้าว่าพี่ เพราะอีแก่คนนี้ มึงคือต้นเหตุมึงคือต้นเหตุ
พูดถีบ
มาดิ
ถีบทีตูดกับเพื่อมเลย ไม่เหมือนเมื่อก่อนเลย
ทำไม
เมื่อก่อนถีบยังดังป๊อแปะ
เดี๋ยวนี้
ลูกสามแล้วดังบอม
ของเมียมึงดังพอกันเลย
โอ้ยอีนั่นเหลว
อุ้ยเวน
เอาก็แต่ก็รัก ไม่ไม่รักไม่ได้วันนี้มันมาด้วย
มาเหรอ
มา
อ๋อแล้วบอกเมื่อวานบอกเมียที่บางพีมา
นั้นเมียมึง อ้าวตายแล้วทำไมนอนยิ้มล่ะ เออ
ยิ้มเหรอ
เก็บไปเล่นอีกสองคืนมั้งเดี๋ยวมุกหมด
แก
ผายนี่ก็บินจังเลย
ไม่ต้องสนใจมัน
เดี๋ยวเอาหนังกระติกยิงจนได้กูเนี่ย
ลุกมา ใคร
ใครใครพูดอะไร
ใครหืออะไรใครหืออะไร
นี่เขาทะเลาะกันเขากลับไปเดี๋ยวเขาก็ไอ้
เอ้ย อีแก มึงคือต้นเหตุน้องต้องว่ากูต่อหน้าคนอื่น ไม่ปากดีต่อล่ะลุกมาด่ากูสิ ลุกมามานี้มานี้มานี้มาลุกมา
ใจเย็น เย็น
ลุกมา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 สิ
เบา ดังกุ๊กเลยกุ๊กเลย บอกแล้วอย่าไปตบเขาแรง
กูเหมือนกูเล่นตามหน้าที่
ว่าต้องมี
จะมามีมานมได้ไงคนมันไม่ชอบกันเว้ยคนมันเกลียดเว้ย
อย่าจะไป เดี๋ยวถามคนแกใส่เกงในเปล่า เล่นอะไรเนี่ย
ทำไม
เป็นโยโย่เลย
เอ๊ะ มาสิลุกมามาด่ากูด่ากูมาด่ากูลุกมาด่ากูสิด่ากูลุกมาด่ากูอีแก ตายเหรอ โอ้ย ใครใครร้องใครร้องใครร้องอะไร มันฉากนี้มันฉากของผมอะที่มันตบหน้าผมปุ๊บเปี้ยมันไม่ห้ามมึงล่ะ
คนดูที่นี่เขาแปลกแล้วเขาชอบไปผัวเมียทะเลาะกันไง
ลุกมา มึงลุกมาด่ากู
เฮ้ยร้องแล้วร้องเลย
ร้องอะไร
ไม่ไหวแล้ว
เออ
หมดลูกเคลื่อน
มึงจำไว้นะ
จำไว้
จำไว้ดินี่นี่
ดึงอีกแล้ว
อันนี้ตรงนี้มึงยิ้มอะไรยิ้มอะไรยิ้มอะไรวันนี้อันนี้อันนี้เอออันนี้ นี่กูชอบกูเล่นกูสนุกดี
ดึงอะดึงเหมือนไม่รู้จะไปไงต่อ ดึง
มึงจำไว้นะ มึงอย่าเสอะมาเล่นกับคนอย่างกูเบะปากนอกเบะปากเหรอเฮ้ย เฮ้ย พอแล้วเว้ย หมดเวลาสนุกกับไอ้พวกเศษสวะแบบนี้แล้ว กลับมือดีกว่า
เมือง
จำไว้นะ คนแถวนี้ ที่นั่งดูลิเกอยู่
จำไว้
ขอยื่นคำขาด
ครับ
ปล่อยร่างไอ้แก่คนเนี้ย ให้เป็นแรงเหยื่อแรงกาไป อย่าได้ช่วยมันเด็ดขาดเลยนะ
เอาเขาแล้ว
หากใครมาช่วยมัน ถ้าข้าจับได้ ใครเก่ง เมื่อถ้ากูมีปัญหากับคนที่นี่กูออกได้ไหม
โอ้ออกยาก ทำไมลิเกพูดผิดนิดหน่อย เซล
แต่อย่าแซวคณะอื่นนะมีเรื่องแน่
มีเรื่อง
คณะนี้อย่าแซว
เซลได้นิดหน่อย
มี
เดี๋ยวนี้เป็นอะไรก็ไม่รู้
ไปก่อนเว้ย ถ้าใครช่วยอีแก่ขอทานคนนี้นะ
เออ
ฉันจับได้เห็นดีกันเฮ้ยกลับไม่ต้องอยู่
เห็นนี่กัน
ฟ้าขนอง
อะไร เอาแหวนมาดิ นี่
ไอ้คืน
โอ้โห
ปากดีเหรอ ปากดีเหรอฮะปากดีเหรอ ปากดีเหรอปากดีเหรอฮะปากดีเหรอปากดีเหรอ
โอ้โห
ต้องเสือก ไป กลับ
นึกว่าทำได้
ไป
ฉากนี้พบ